สวัสดีจากฝั่งอังกฤษนะเพื่อนๆนะ วันนี้เราจะมาทำไอศครีมกะทิสดกันนะคะ ก็ไม่สดนะคะ เป็นกะทิกระป๋องนะคะ ก็ได้กะทิมาจากแอสด้านะคะ 2 กระป๋องนะคะ 800 ml นะเพื่อนๆ ใช้ 2 กระป๋องนะเพื่อนๆนะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ อันนี้มีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลเราใช้อยู่ที่ 80 กรัมนะ แล้วก็มีดับเบิลครีม กูก็อยากจะช่วยนะคะ น้ำตาล 80 กรัม แล้วก็มีแป้งข้าวโพดนะคะ 20 กรัมนะเพื่อนๆ แล้วก็เกลือเศษ1/4ช้อนชานะคะ แล้วก็ดับเบิลครีมนะคะ 150 ml ไปทำกันเลยค่ะ โอเค sugar put sugar in the pot please อ่ะ ใส่น้ำตาล
That sugar.
ใส่ลงไป
That one.
อันนั้นเกลือลูก ใส่ก็ได้ ใส่ก็ได้ ใส่เกลือ เกลือลงไป อ่ะ ใส่น้ำตาลลงไป
That.
อ่ะ ใส่แป้งก็ได้ ใส่ไปเลย ใส่เลยทั้งหมดเลย เคาะเคาะแล้วก็ใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลลงไป เก่งมาก เดี๋ยวคุณแม่จะเปิดกะทินะ พูดซิกะทิ
กะทิ
กะทิ coconut milk
Yeah.
โอ้เข้มข้นมากเลย แล้วเราก็จะใส่กะทิลงไป สองป๋องเลย สองกระป๋องครับ กระป๋องละ 400 ml นะ ก็ใส่สองกระป๋องไปเลย โอ้ เข้มข้น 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 โคเล่โคเล่เลย โคเล่โคเล่แล้ว พูดสิ โคเล่โคเล่ครับ โคเล่โคเล่ให้เข้ากันครับ โคเล่โคเล่ให้เข้ากันครับ เดี๋ยวจะไปตั้งไฟนะ ให้น้ำตาลมันละลายนะลูก เดี๋ยวจะไปตั้งไฟให้น้ำตาลละลาย ทุกอย่างเข้ากันดี แล้วก็เราจะใส่ ดับเบิลครีมนะคะ เป็นอันสุดท้ายนะ
Double cream sauce.
นี่ดับเบิลครีม แล้วเราก็จะรอให้เขาเย็น แล้วเราก็จะเอาใส่เครื่องทำไอศครีม from Nanny Nanny give us ice cream maker
You go now. Come now.
ตั้งไฟนะคะ
Come now.
ตั้งไฟ ไฟอ่อนนะเพื่อนๆ คือได้สูตรมาจากอินเทอร์เน็ต แต่ว่าเขาก็ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะ เขาก็ว่าตั้งไฟอันนี้ให้มันละลายเข้ากันดี เสร็จแล้วก็ตามด้วยวิปครีมนะคะ เขาว่าอย่างนั้นนะเพื่อนๆนะโอ้ยเพื่อนบ้านตัดหญ้า แข่งกันตัดหญ้าสองบ้านสามบ้าน วันนี้แดดแรงนะคะ อากาศดี คนไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆนะ คุยเอาดับเบิลครีมมาให้คุณแม่มา เดี๋ยวว่าน้ำตาลละลายแล้วนะเพื่อนๆ น้ำตาลละลายเข้ากันดี แป้งก็ดูว่าละลายเข้ากันดี เราก็จะใส่นี่นะคะ ดับเบิลครีมนะ 150 ml นะคะ ในสูตรเขาบอก 120 แต่ว่าอันนี้มัน 150 ก็ใส่ไปหมดเลย ความอ้วนมาแล้วค่ะ กินแล้วมันจะอ้วนนะลูกนะอันนี้ ให้ไอศครีมของเราเจ้มจนนะคะ เสร็จแล้วก็เขาบอกว่ากวนไปอีกให้เนื้อไอศครีมมันข้นนะเพื่อนๆว่าจังสั้นนะ
Right there.
โอเค เดี๋ยวขอกวนอีกนิดนึงนะคะ รอบแรกก็คือ กวนมันตั้งไฟอ่อนนะเพื่อนๆนะ ให้น้ำตาลละลาย เกลือละลาย แป้งเขาให้เข้ากันดีเสร็จแล้ว พอเวลาเขาละลายดีก็ใส่ดับเบิลครีมลงไป เดี๋ยวเราก็จะกวนอีกนิดนึงนะเพื่อนๆ ก็ตั้งไฟกวนมาอีก 5 นาทีนะเพื่อนๆ เขาก็เริ่มมีฟอง ก็เลยว่าจะหยุดแล้วนะคะ มันก็ไม่ได้ว่าขึ้นหนืดขึ้นเหนียวอะไรนะเพื่อนๆ แต่ว่าชิมดูแล้วรสชาติมันได้อยู่นะเพื่อนๆ แต่ว่าเมื่อกี้เติมน้ำตาลไปอีก 3 ช้อนโต๊ะนะ รู้สึกว่าชิมแล้วมันไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ก็เลย เติมน้ำตาลไปอีกนะคะ เนี่ย ก็น่าจะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ให้เขาเย็นนะ แล้วก็กรองใส่เครื่องโถปั่นของเรานะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เครื่องทำไอศครีมที่แม่ย่าให้มานะคะ มันจะมีตัวโถแล้วก็ตัวฝานะคะ นี่ แต่เราอ่านไม่ออกนะ มันไม่ได้เป็นภาษาอังกฤษนะ
It can't come out that way.
แกให้มานานแล้วแหละ นี่ อันนี้ตัวฝานะคะ มันก็จะหมุนๆใช่ไหมเสียบปลั๊กแล้วตัวนี้ก็จะหมุนๆ ตัวโถเราเอาไปแช่ช่องแข็งอยู่นะเพื่อนๆ เดี๋ยวเอาตัวโถมาให้ดู
What shape is
อันนี้คือตัวโถของเขานะคะ เราเอาไปใส่ ช่องแข็งมานะ ใส่ช่องแข็งไว้1 คืนนะคะ แล้วก็เราจะเอา ไอศครีมเราใส่แล้วก็เสียบปลั๊กแล้วก็จะหมุนๆนะ เดี๋ยวลองดูก่อนมันจะทำงานหรือเปล่า เราเสียบปลั๊กแล้วนะ กดตรงไหนล่ะบัดนี้ It's working นี่ได้แล้ว เดี๋ยวรอไอศครีมเราที่เรา มันเย็นก่อนนะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวจะเอาใส่ แล้วเดี๋ยวจะปั่นเสร็จสักพักก็จะเอาใส่ทัปเปอร์แวร์ แล้วก็เอาใส่ช่องแข็งไว้นะคะ ดูว่าจะเป็นหรือเปล่า ดูว่าจะ fail หรือเปล่านะ ครั้งแรกของเรานะคะทำไอศครีม อันนี้คู่มือของเขานะ อันที่เราไอศครีมที่เราต้มไว้ก็เย็นแล้วนะคะ เราจะซิปแล้วก็ใส่ในเครื่องไปเลย โอเคค่ะ นะเพื่อนๆ แล้วเครื่องอันนี้มัน 1.1 ลิตรนะ 1.1 ลิตรนะคะ ของเราก็ประมาณ 1 ลิตรพอดีนะคะ
All of it.
นี่นะคะ เททางนี้จะได้เห็นชัดๆนะ เอ๊ะนี่ก็คือแป้งที่เรากวนแล้วมันมาเป็นก้อนนิดนึง ลูกเพื่อนๆจะได้กินไอศครีมแล้ว
Try ice cream.
Corey, ready? Hold my hand and we'll turn it on. Ready? I think it's that button. Do you want to press that button at the back? Should we press it together?
Yeah.
Put a finger on it, press it together. 25 minutes at the alarm.
25 minutes and gonna become coconut ice cream.
No, don't coke.
ไอศครีมของเราเพื่อนๆ อันนี้ปั่นมาได้ 20 นาทีแล้วนะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เขาก็เริ่ม เขาเรียกอะไรอ่ะ เข้มขึ้นเหรอ นี่เข้มข้นขึ้นไปอีกนะคะ อันนี้เราปั่นมา 30 นาทีนะเพื่อนๆ คิดว่าจะตักออกแล้วก็จะใส่
Strawberry.
Tupperware ไว้ในช่องแช่แข็งนะ
Smash the strawberry. Smash it.
ตอนนี้เราก็ปั่นมาจะ 40 นาทีแล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็จะหยุดแหละ แล้วเดี๋ยวถ้ามันไม่แข็งยังไง เราจะเอาใส่ช่องแข็ง ช่องตักออกใส่ช่องแข็งนะ ไหนชิมก่อนติ โอ้ พนักงานชิม What you think?
Can I have some now, please? Can I have some now in a tub?
It's not properly.
It's okay, I want some.
You want some now, Corey? Yeah? With ice cream, yeah? With your strawberry. ลูกชายจะขอกินตอนนี้เลย นะ
In there, please.
ลูกชายคนที่หนึ่งนะ
Oh, we've got proper little tubs for it, have we?
ลูกชายคนที่สองก็จะขอกินด้วย เดี๋ยวเอาไปให้ Daddy ก่อน เดี๋ยวจะเอาไปใส่ช่องแข็งนะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆ เราก็จะได้เนื้อไอศครีมประมาณนี้นะคะ เราก็จะเอาไปใส่ช่องแข็งนะคะ เราก็จะใส่ Tupperware Tupperware ของเราก็เป็น Tupperware take away ธรรมดาเนี่ยแหละค่ะเพื่อนๆล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็ตักใส่นะคะ เราก็จะได้อันนึงเกือบเต็มนะคะ อีกอันนึงก็ครึ่งประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ตักใส่แล้วก็ไปใส่ช่องแช่แข็งเอาไว้1คืนนะเพื่อนๆนะ รสชาติออกมาก็ได้นะเพื่อนๆนะ หวานหอมมันนะคะ แต่ว่าถ้าใช้กะทิของบ้านเราก็จะหอมมากกว่านี้นะคะ อันนี้ก็หอมกะทินะคะ แต่ว่าคิดว่าถ้าใช้อย่างชาวเกาะนะคะ ก็จะหอมกะทิมากกว่านี้นะเพื่อนๆนะแล้วก็ตักไปนะคะ อันนี้ก็ใกล้เกือบจะเต็มเลยนะคะ กล่องนี้นะคะ แล้วก็จะทำการปิดฝานะคะ ปิดฝาแล้วก็เอาใส่ช่องแช่แข็งเก็บไว้นะเพื่อนๆนะ นี่เคาะๆนิดนึงนะคะ ให้อากาศมันออกนะ ปิดฝาเลย แล้วจะใส่ช่องแช่แข็งไว้นะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ไอศครีมของเราผ่านไป1คืนแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็จะได้เนื้อไอศครีมที่เนียนนะคะ เมื่อกี้ชิมไปหน่อยนะคะ ก็รสชาติใช้ได้นะเพื่อนๆ หอมละมุนอยู่นะเพื่อนๆนะ แต่ว่ากะทินี่อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นกะทิชาวเกาะนะคะ เพื่อว่าให้ได้ความหอมขึ้นไปอีกนะคะ เดี๋ยวจะตักกินแล้วนะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะทำเป็นไอศครีมแซนด์วิชนะเพื่อนๆนะ แบบที่เคยกินตอนอยู่บ้านเรานะ ก็ใส่ถั่วลิสงโรยหน้าด้วยนะคะ มาแล้วเพื่อนๆ นี่เลย กินเป็นไอนี่ก็ขนมปังแผ่นธรรมดานะเพื่อนๆนะ โอ้ย ไอศครีมกะทิโฮมเมดเพื่อนๆ ทำเองง่ายๆ เพราะว่า เรามีเครื่องทำไอศครีมที่แม่ย่าให้มานะคะ จุกๆนี่ ใส่อีก ใส่อีกเยอะๆ ดูค่ะเพื่อนๆ แล้วก็โรยด้วยถั่วลิสง เสียดายไม่มีข้าวเหนียวมูนเนาะ ข้าวเหนียวมูนเราไม่มีไม่เป็นไรค่ะ เอาไว้รอบหน้าเรามีอีกหนึ่งกล่องเต็มๆ เดี๋ยวไปกินกันเลย มาแล้วเพื่อนๆ ลูก ไอศครีมกะทิโฮมเมด ใส่ถั่วด้วย อร่อย <laughs> อาจจะมีสูตรที่ดีกว่านี้นะเพื่อนๆ แต่ว่า เดี๋ยว จะทำสูตรนี้อีกสักครั้งหนึ่งนะ อร่อยมากเลย ถ้ามีขนุนเนาะ ใส่ขนุน ใส่ลอดช่องแล้วก็ใส่ ข้าวโพดหวานนะ เป็นอันนี้เลย กะทิรวมมิตร ดูเพื่อนๆ เนียนๆเลยอ่ะ เดี๋ยวรอบหน้าจะใช้กะทิชาวเกาะนะจะหอมขึ้นไปอีก อันนี้ก็อร่อยนะ หอมหวานเพื่อนๆ ดีเลยอะ่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ขอไปกินไอติมกะทิโฮมเมดให้หมดก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะที่กดเข้ามาดูคลิปอาจจะวุ่นวายหน่อยนะคะ เพราะว่าทุกคนก็อยากจะช่วยนะคะ <laughs> ทุกคนก็อยากจะลูกๆก็ตื่นเต้นสามีก็ตื่นเต้นนะคะทำไอศครีมครั้งแรกนะคะ ก็ขอบคุณที่กดเข้ามาดูนะคะ อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ